สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2567 วันนี้เราจะคุยกันเรื่องภาวนาเป็นย่อมเห็นกิเลสในใจตน มีนักปฏิบัติใหม่และนักปฏิบัติที่เคยฝึกหัดมาแล้วระยะหนึ่งนะคะ เฝ้ามองหาครูบาอาจารย์ ในการที่จะชี้แนะอบรมสั่งสอน การฝึกหัดปฏิบัติจิตตภาวนานะคะ แล้วก็บางคนก็จะมองหาครูบาอาจารย์ที่เลิศที่สุดนะ ซึ่งก็จะมีหลายครั้งหลายๆคนที่ก็ไม่รู้ว่าจะไปมองหาครูบาอาจารย์ที่เป็นถึงระดับพระอรหันต์ได้ที่ไหนนะคะ ทีนี้เนี่ยการที่เราเฝ้ามองออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะ เฝ้ามองค้นหา จะเอาสิ่งที่เลิศที่สุดนะคะ แต่ว่าในระหว่างที่เรากำลังค้นหาครูบาอาจารย์อยู่นี้เนี่ย ถ้าเรามองกลับเข้าไปในจิตใจเราเองเนี่ย เราจะมีโอกาสในการที่เราจะพัฒนาจิตของเราเนี่ยที่มันยังจมอยู่ในโคลนตมเนี่ยนะคะ แล้วก็ค่อยๆฝึกหัดขัดเกลาตนเอง ให้จิตมันผ่านพ้นความมืดบอดนะคะ อย่างน้อยก็ให้มันมีแสงสว่างในจิตใจของเรานะ โดยการค่อยๆฝึกหัดไปนะ ตัวน้อยเองเนี่ยก็เคยเป็นแบบนี้นะ เคยเป็นอย่างที่พูดนี่แหละนะคะ ก็เอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะ เราเฝ้ามองหาครูบาอาจารย์ ที่เป็นพระอรหันต์ที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พอเรารู้จักหรือว่าได้รู้ข่าว ท่านก็ละสังขารไปนะคะ น้อยก็เลยได้ค้นหาจาก YouTube แล้วก็การอ่านหนังสือ แล้วก็ลงมือฝึกหัดปฏิบัติด้วยตนเอง น้อยก็ไปเห็นคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ ซึ่งน้อยก็จำไม่ได้ว่าเป็นครูบาอาจารย์ท่านไหน เพราะว่าอ่านมาหรือว่าฟังมาเนี่ยหลายท่าน แต่มีประโยคนึงที่เด็ดมากก็คือว่า ท่านเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบพระพุทธองค์ เคยเปรียบเทียบดอกบัวนะดอกบัว ที่ จะโผล่พ้นผิวน้ำเนี่ยดอกบัวก็เกิดจากโคนตม นะ เกิดจากโคนตม แล้วก็ค่อยๆ เจริญเติบโตขึ้นมาใต้น้ำนะคะในระหว่างนั้นบางทีมันก็เป็นอาหารของเต่าและปลา นะคะแล้วก็ เติบโตด้วยตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ โผล่พ้นน้ำรับแสง พอมันโผล่พ้นน้ำรับแสงแล้วเนี่ย มันก็ไม่กลับไปอยู่ในโคลนตมอีก นะ แล้วก็เปรียบเทียบกับจิตใจของคน นะจิตใจของคนเนี่ย เราเกิดมาเนี่ย เราเกิดมาพร้อมกับบุญและบาป ที่ เราเคยทำไว้ในอดีต แล้วบุญและบาปก็เป็นตัวกำหนดให้เรามาเกิด ในสภาพของปัจจุบัน นะปัจจุบันนี้เนี่ยเราเกิดในครอบครัวแบบไหนเรามีร่างกายแบบไหนเราอยู่ในอัตภาพมนุษย์เนี่ยก็คือบุญนำมาเกิด นะแล้วเราก็มีบาปกรรมที่เราเคยทำไว้เนี่ยติดมาด้วย อยู่ที่ว่ามันจะส่งผลตอนไหนทีนี้ จิตใจ ที่มันเต็มไปด้วยกิเลสอยู่เนี่ยนะมันเวียนตายเวียนเกิดอยู่เนี่ยนะคะ ถ้าเราฝึกฝนตนเองฝึกหัดขัดเกลาตนเองเนี่ย จิตใจที่มันเคยถูกหุ้มห่อด้วยกิเลสอย่างหนาเนี่ยมันก็จะเบาบางลงนะ พอเบาบางลงพอจิตที่ขัดเกลาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ก็จะพ้นจากโคตรปุถุชน ขึ้นไปเป็นอริยบุคคล นะคะแล้วก็ สำเร็จถึงอรหัตผล แล้วก็เป็นจิตที่สว่างไสวเต็มที่เป็นจิตที่บริสุทธิ์ ทีนี้น้อยก็เลย คิดตามนะคะคิดตามคำสอนตามคำอ่านหรือฟังน้อยก็จำไม่ได้ละนะคะ น้อยก็เลยมาคิดตามว่า ในเมื่อดอกบัวมันก็สามารถเกิดขึ้นเองได้มันก็เจริญเติบโตเองได้แล้วจิตใจคนเนี่ย มีพ่อแม่ครูอาจารย์หลายองค์ที่สำเร็จด้วยตนเองก็มีแล้วก็ สำเร็จด้วยครูบาอาจารย์ก็มี ทีนี้เราเนี่ยเราอยู่แค่ตอนตั้งต้น เราอยู่แค่ตอนเริ่มต้นณตอนนั้นนะคะที่เรากำลังเฝ้ามองหาว่าศาสนาเนี่ยจะสอน ให้เราพ้นทุกข์ได้อย่างไรนะคะตอนนั้นน่ะเหมือนกับเราก็อยู่ในโคลนตมอยู่ ในช่วงนี้เนี่ยเราก็ต้องฝึกหัดตนเองถึงแม้ว่าเราจะ ยังไม่พบเจอครูบาอาจารย์ที่ อาจจะตอบคำถามหรือ ให้คำชี้แนะให้ทางสว่างเราได้ เราก็ใช้ความสามารถของเราเองก่อน ด้วยการฟัง นะด้วยการฟังธรรมของครูบาอาจารย์แล้วก็นำไปปฏิบัติด้วยตนเอง นะคะทีนี้เนี่ยการที่เรา จะ เติบโต จิตของเราที่เคยถูกหุ้มห่อด้วยกิเลสมีความมืดบอดไปด้วยตัณหาความราคะความโลภความโกรธความหลงซึ่งมันหุ้มห่อจิตใจเราอยู่เนี่ย เรา ก็พยายามในการขัดเกลาตนเองออกก่อนถ้าเราไม่ขัดเกลาตัวเองออกแล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครช่วยได้ถึงแม้ว่าเราจะ พบเจอครูบาอาจารย์ที่เก่ง ที่เป็นถึงพระอรหันต์เป็นพระอริยบุคคลก็ตาม นะ เราก็เลยอ๋อเราเข้าใจละว่าแท้ที่จริงเนี่ย ทุกคนก็จะต้องฝึกหัดขัดเกลาด้วยตนเอง ฝึกหัดขัดเกลา กิเลสออกจากใจทีนี้เนี่ย การ ที่เรา ภาวนาจิตตภาวนานะคะถ้าเราภาวนาเป็นเนี่ยเราจะเห็นกิเลสในใจเราทำอย่างไรเราถึงจะเห็นกิเลสในใจตนเองได้ ก็คือเราจะต้องมีสติ การเห็นกิเลสเนี่ย มันต้องเห็นด้วยสติ สติของเรานะคะ แล้วสติเนี่ยมันจะไปเห็นข้างในด้วยอะไรด้วยตาใน ตาในหรือสติหรือใจเนี่ย มันก็คืออันเดียวกันนะคะตาใน หรือจิตเดิม หรือสติเนี่ยมันก็คืออันเดียวกันนะคะณตอนนี้เนี่ยเรายังเข้าไม่ถึงชั้นอริยบุคคลก็ไม่เป็นไรนะคะยังไงเราก็ต้องอาศัยจิตเดิมแท้หรือผู้รู้ในการฝึกหัดขัดเกลากิเลสของตัวเอง เหมือนกับเรายังไม่ถึงฝั่ง เราก็ต้องอาศัยเรือ เราก็ต้องอาศัยเรือในการนำพาเราข้ามฝั่งแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราข้ามฝั่งได้เนี่ยเราก็ต้องทิ้งเรือ เช่นกันนะคะจิตดั้งเดิมหรือผู้รู้เนี่ย ก็เปรียบเสมือน เรือเปรียบเสมือนเครื่องมือ หรือบางคนก็เปรียบเสมือนบุญบุญก็คือเครื่องมือที่จะนำพาเราไปถึงฝั่งพระนิพพาน ถ้าพอถึงฝั่งแล้วเนี่ยเราก็ไม่เอาอะไรเลย วางทุกอย่าง นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือ อะไรต่างๆก็จะต้องถูกวางถูกปล่อยถูกทิ้งเพราะการที่จะยกระดับจิตขึ้นมานะ จากความมืดบอดให้มาเป็นความสว่างไสวนี่ก็คือจะต้องละต้องวางต้องขัดต้องเกลา กิเลสในใจทีนี้การที่เราจะเห็นกิเลสในใจตนเองได้เนี่ยเราต้องใช้สติที่มีกำลังที่มากพอนะคะสติที่ ออกกำลังอยู่เสมอ เหมือนร่างกายคนเราเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะแข็งแรงถูกไหมคะ แล้วสติเนี่ยถ้าอยู่กับคำภาวนาพุทโธบริกรรมพุทโธ อยู่สม่ำเสมอ อยู่เรื่อยๆซ้ำๆนับครั้งไม่ถ้วนแล้วก็นั่งสมาธิฝึกจิตตภาวนาทุกวันทุกวันทุกวัน วันหนึ่งกำลังสติมันก็จะเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ตั้งมั่นได้ ทีนี้เมื่อสติตั้งมั่นแล้วเนี่ย เราก็มองเข้าไปในจิตใจของเราเพื่อที่จะ ค้นหากิเลสที่มันเกิดขึ้นในใจ นักปฏิบัติส่วนใหญ่จะหลงทาง นะจะหลงทางเพราะไม่มีสตินะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเราขาดสติเนี่ยก็จะมองออกไปแต่ข้างนอก มองไป จับผิดคนอื่นมองไปเห็นกิเลสของคนอื่น นะคะแล้วก็ทำสิ่งที่มันเป็นบาปมันเป็นความเสียหายกับตัวเองอย่างเช่นการทำผิดศีลธรรมการนินทาคนอื่น การให้ร้ายคนอื่น การแก่งแย่ง ชิงทรัพย์สมบัติหรือว่าการทำร้ายชีวิตอื่นการเบียดเบียนชีวิตอื่นหรือแม้กระทั่งการดื่มเครื่องดองของเมา นะยาเสพติดต่างๆตรงนี้เนี่ย มันไม่มีสติ เพราะเราไม่มีสติแล้วเราก็ไหลไปตามกิเลสการดื่มเครื่องดองของเมายิ่งทำให้ขาดสติ นะคะซึ่งมันตรงข้ามกับการที่เราจะต้องฝึกหัดขัดเกลาเสริมสร้างกำลังของสติให้เข้มแข็ง อันนี้คือ ความหลงของนักปฏิบัติที่ สติไม่มากพอก็จะไปเฝ้ามอง สิ่งอื่นๆสิ่งต่างๆซึ่งก็จะไม่เห็นความจริงที่เกิดขึ้น นะจะไม่เห็นธรรมนะเพราะว่าธรรมะเนี่ยอยู่ในใจ กิเลสก็อยู่ในใจธรรมะก็อยู่ในใจ แต่ถ้าเราส่งจิตออกนอกเนี่ยมันจะไม่เห็นกิเลส เลยนะแล้วก็มันก็จะไม่เห็นธรรมที่เกิดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นการฝึกหัดขัดเกลาตนเองเนี่ยเราจะต้อง มีสติ ที่มีกำลัง ตั้งสติให้มั่น แล้วฝึกหัดตัวเองอยู่เสมอเมื่อเราสติตั้งมั่นได้แล้วเนี่ยแล้วก็ อยู่ในความสงบเป็นสมาธิได้เนี่ย กำลังสมาธิเนี่ยจะผลิตกระแสจิตนะทำให้จิตใจเราเนี่ยมีความหนักแน่น ไม่ไหลไปตามกิเลสไม่ส่งออกนอก นะคะแล้ว เมื่อจิตมีความหนักแน่นแน่นหนามั่นคงแล้วเนี่ย เมื่อเรามองเข้าไปในใจ มันจะเห็นกิเลส นะผลของการฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาจิตใจตนเองเนี่ยคือจะต้องเห็นกิเลสในใจตนไม่ใช่ไปเห็นกิเลสของคนอื่น นะคะแล้วเมื่อเห็นกิเลสในใจตนเองแล้วเนี่ย ก็จะต้อง ต่อสู้กับกิเลสได้การต่อสู้กับกิเลสคือทำอย่างไรก็คือการวางเฉย นะการอยู่กับที่ว่างการอยู่กับลมหายใจการอยู่กับความว่างที่ว่างจากความพอใจว่างจากความไม่พอใจ นะนั่นคือการต่อสู้กับกิเลสเราหนักแน่นได้ขนาดไหน ในการที่มีกิเลสมารบกวนจิตใจ ถ้าหากว่าเราไม่หนักแน่นเราก็มองเข้าไปอีกว่าที่เราแพ้กิเลสนะเพราะอะไร เพราะว่าเรามีความยึดมั่นถือมั่นมันมีอุปทาน นะเพราะเรามีอุปทานหรืออัตตาหรือความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายในขันธ์ห้า นะเราปล่อยไม่เป็นเราวางไม่เป็น มันก็เลยแพ้กิเลส นะเราเอาชนะกิเลสไม่ได้ทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราชนะกิเลสได้ก็คือปัญญา ปัญญาในการพิจารณาขันธ์ห้า พิจารณากายพิจารณาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะคะ เราจะมีปัญญาได้ก็ต่อเมื่อ จิตมีกำลังสมาธิแน่นหนา เมื่อจิตมีสมาธิเมื่อจิตมีกำลังสมาธิแน่นหนาเป็นสัมมาสมาธิเนี่ย จิตก็จะมีสัมมาทิฏฐิ ก็จะพิจารณากาย ให้เห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เรา กายนี้เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟทำงานร่วมกันอยู่ตลอดเวลา โดยที่เราไม่สามารถไปควบคุมได้เลย นะคะ ยกตัวอย่างเช่นมันหายใจ มันก็หายใจเอง นะเราไปบังคับให้มันหยุดหายใจไม่ได้หัวใจเนี่ยหัวใจเต้นเนี่ยก็เต้นเอง เราไปบังคับหัวใจหยุดเต้นก็ไม่ได้นะคะเส้นเลือด ซึ่งณขณะนี้ที่เรากำลังฟังน้อยอยู่หรือว่าน้อยกำลังคุยอยู่เนี่ยเส้นเลือดในร่างกายมันก็มีการบีบรัดมีการนำส่งน้ำเลือดไปยังอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งนำเอาออกซิเจนที่ได้จากการฟอกที่ปอด เพราะปอดหายใจเพราะจมูกหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปในปอดแล้วก็ฟอกแล้วออกซิเจนเข้าไปในเลือดแล้วเลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเหล่านี้เนี่ยมันทำงานเอง นะถ้าเรามีสัมมาสมาธิเนี่ยเราจะมีสัมมาทิฏฐิและเราจะเห็นสิ่งต่างๆตามที่เป็นจริง ทีนี้เมื่อสมาธิแน่นหนาเราเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเนี่ยเราก็จะเห็นกิเลสในใจตนเองเราจะเห็นความยึดมั่นถือมั่น ในใจเรา นะ ถ้าเราเห็นความยึดมั่นถือมั่นในใจเราเนี่ย เราทำยังไงคะเราแค่อยู่กับความว่าง เราแค่อยู่กับความรู้ที่เดียวไม่เอาอะไรไม่สนใจ ปัญญาก็จะสอน ให้เรารู้ว่าอ๋อมันเกิดเองมันดับเองไอ้ความคิดเนี่ยมันเกิดเองมันดับเองความสุข มันเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์มันก็เกิดเองมันก็ดับเองนะหรือว่าความปรุงแต่งอารมณ์ต่างๆมันเกิดเองมันดับเองมันไม่ใช่เรามันเป็นกิเลส นะแค่เราไม่สนใจมันแค่เราเฉยเฉย เราอยู่ตรง เขาเรียกว่าสัมมาสติ มีสติ เห็นตามความเป็นจริงมีสติมีสัมมาสติคือสติที่ไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์พอใจไม่มีอารมณ์ไม่พอใจเป็นสติที่ว่างๆถ้าเรามีสัมมาสติแล้วเราเห็น กิเลส มีสัมมาสติมีสัมมาสมาธิแล้วเราเห็น กิเลสมันทำงาน เราก็แค่วางเฉย การวางเฉยนี่แหละเป็นการต่อสู้กับกิเลส ซึ่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือขันติบารมีคือความอดทน ที่พระพุทธองค์ท่านบัญญัติว่าความอดทนคือเครื่องมือแผดเผากิเลส เราลองทนดูสิคะมันจะเป็น ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เรา มีสติที่เข้มแข็งเราจะเห็นอนิจจังเราจะเห็นอนัตตาแต่ถ้าเรามีสติอ่อนแอเราเห็นอนิจจังแล้วเราเข้าไปยึด พอเราเข้าไปยึดมันก็จะเป็นทุกข์มันก็จะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราเข้าไปยึดเนี่ยมันเราก็เป็นทุกข์แต่ว่าพอยึดแล้วมันก็หายไป นะเคยสังเกตไหมคะเวลาที่เราร้องไห้ ในอดีตที่ผ่านมาทำไมเราไม่ร้องไห้ตลอดล่ะ พอเราร้องไห้สักพักนึงก็หยุดร้องเอง ถูกไหมคะเพราะนั้นมันคือกิเลสที่จรมา มันคือกิเลสที่จรมาแต่ที่เราทุกข์เพราะเราไปเข้าไปยึด เหมือนร่างกายเหมือนกันเราไม่อยากให้มันแก่ เราอยากให้มันดูดีสวยงามตลอดเราก็พยายามไปทำศัลยกรรมตกแต่งไปหาเงินมาเพื่อที่จะจ่ายค่าทำให้หน้าเด้งหน้าเนียนหน้าตึง แล้วเราก็เป็นทุกข์กับการไปหาเงินบางทีเนี่ยเราอยากสวยมากแล้วเราไปหาเงินโดยวิธีการผิด ทุจริตอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เป็นสัมมาอาชีวะมันก็เป็นมิจฉาอาชีวะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่มาตอบสนองกิเลสเราก็ถูกกิเลสลากไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการแก่การตายเนี่ยมันเป็นธรรมดา ของโลกใบนี้ทุกคนต้องเจอต้องแก่ต้องตาย นะแค่ เรายอมรับได้ แต่ที่เราทุกข์เพราะว่าเรายอมรับไม่ได้ ก็เลยตกเป็น เหยื่อของกิเลสตกเป็นเหยื่อของตัณหาและอุปทาน มันก็เลยเกิดทุกข์ ทีนี้ถ้าเรา ฝึกสมาธิขัดเกลาตัวเองมีจิตตภาวนาแล้วเราเห็นกิเลสตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ทุกข์เลย เราจะรู้เลยว่าการดำเนินชีวิตเนี่ย ความจำเป็นมันมีอยู่แค่ว่า ได้นอนได้มีที่นอนพักผ่อนหลับนอนอย่างปลอดภัย ได้มีอาหารกินกินอิ่ม นะคะบางคนกิน2มื้อบางคนกิน3มื้อบางคนกินมื้อเดียวนะ มียารักษาโรคเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งการเจ็บป่วยนี่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดา นะคะแล้วก็ มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่พอเหมาะปกปิดร่างกายไม่ให้ อุจจาระหรือว่าให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ความจำเป็นมันก็มีอยู่แค่นี้นะถ้าเราหาเงินแล้วเราก็ มีพอใช้มีความจำเป็นแค่นี้เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วเวลาส่วนที่เหลือเราก็เอาไปฝึกหัดขัดเกลาจิตใจของเราซึ่งมันคือการหาอริยทรัพย์ภายในซึ่งเป็นทรัพย์ที่แท้จริงที่ติดตามเราไปในโลกหน้าได้การหาทรัพย์ภายนอกเนี่ย มันก็ได้แค่ โลกใบนี้สมมุติในโลกสมมุติ ถ้าเรามัวแต่หาทรัพย์ภายนอกหาทรัพย์ภายนอกรวยแล้วรวยอีกจนไม่หยุดหาเนี่ยนะคะ เรายึดติดในความโลภในลาภนะ แล้วเราก็ไม่หาทรัพย์ภายในไม่เตรียมพร้อมให้กับตัวเองที่จะไปท่องโลกหน้าเลยอย่าลืมว่าทุกคนต้องตายนะคะ ทุกคนต้องตาย นี่พูดอยู่นี่ก็ตายนะฟังอยู่นี่ก็ตายตายทุกคนไม่มีใครหนีพ้น ถ้าเรา จัดสรรเวลานะคะ ควบคุมตัวเองในการ เตรียมพร้อมอริยทรัพย์ภายในที่จะไปท่องโลกหน้าถือว่าฉลาด ถือว่าเรามีปัญญา นะแต่ถ้าเราไม่เตรียมเลย ถือว่า เราประมาท นะแล้วก็ ไม่ฉลาดพอที่จะฉวยโอกาส ในการที่ มีอัตภาพเป็นมนุษย์ซึ่งสามารถ หาอริยทรัพย์ภายในได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการใส่บาตรการทำทานการฟังบทสวดการพบครูบาอาจารย์ที่สอนธรรมการปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรม นะคะเหล่านี้เนี่ยเป็นการสร้างกุศลสร้างบุญด้วยตนเอง ในอัตภาพมนุษย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อัตภาพมนุษย์เป็นอัตภาพที่เลิศแล้วนะคะพวกที่เป็นเปรต สัตว์เดรัจฉาน อสุรกายหรือสัตว์นรกหรือเทวดาเทพบุตรเทวดานางฟ้าเทวดา ก็ยังไม่สามารถที่จะ สร้างกุศล ได้เหมือนอัตภาพมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราฝึกหัดขัดเกลากิเลสนะคะ ถ้าเราฝึกได้ฝึกเป็นเนี่ยเราจะเห็นกิเลสในใจเรา เราจะ ละความโลภ เราจะละความโกรธ เราก็จะละความหลง เราจะเป็นผู้ให้สลัดออกสลัดคืนให้อภัย มีเมตตา ให้ทาน แบ่งปัน เราก็จะไม่ยึดไม่หวง เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นแค่วัตถุบนโลกใบนี้ ร่างกายก็เป็นวัตถุของโลก บ้านทรัพย์สินเงินทองรถ ถ้าเราอยู่คนเดียวแล้วมีทุกอย่างเลยเนี่ย พอตายไปเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันก็ตกเป็นของโลก เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราฝึกหัดขัดเกลาตนเองเนี่ย ถ้าทำเป็นเนี่ยมันต้องเห็นกิเลสในใจ แล้วถ้าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยกิเลสในใจต้องลดลง ความโกรธต้องลดลง ความโลภต้องลดลง ความหลงต้องลดลง แล้วก็ต้องมีความเมตตามากขึ้น มีปิยวาจา มีจิตใจที่อ่อนโยน มีความสงสาร มีน้ำใจ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ มีจิตอาสานะทำสิ่งดีๆ อย่างน้อยๆ ครอบครัวก็ต้องมีความรักที่ดีเกิดขึ้น มีความสามัคคีกันในครอบครัว ซึ่งเป็นต้นกำเนิดขององค์กรต่างๆ ที่จะพัฒนาได้นะ ครอบครัวดี สังคมดี ชุมชนดี องค์กรดี สังคมดี ประเทศชาติดีนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าทุกคนหันมาฝึกหัดขัดเกลา ทำจิตตภาวนาขัดเกลากิเลสในใจตนเองเนี่ย โลกนี้ก็จะสวยงามแล้วก็อยู่ได้ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังที่กำลังฝึกหัดพัฒนาตนเองอยู่นะคะ พยายามทำให้ตัวเองเนี่ย มีจิตที่ สว่าง แล้วก็พอมีความสว่างในใจก่อน แล้วค่อยถึงเวลาเนี่ยพอมันสว่างแล้วมันก็จะมองเห็นครูบาอาจารย์ที่จะ ยกระดับจิตเราเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะ มันจะมาเองเราก็จะเห็นเองนะคะ ถ้าใจเราสว่างเนี่ยแสงสว่างมันก็จะส่องให้เรามองเห็นครูบาอาจารย์ได้อย่างชัดเจนนะคะ ไม่ตกเป็นเหยื่อของพุทธพาณิชย์นะคะ ก็เช่นเคยอย่าฆ่าตัวตาย เพราะการฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นบาปอย่างยิ่ง แล้วก็ให้ฝึกรักษาศีล ให้พร้อมนะคะ แล้วก็ตั้งใจ ทำกุศลตั้งใจละบาปนะ ถ้าท่านใดที่เคยสร้างกรรมกับสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือผู้อื่นเนี่ย ถ้าเราอยากจะขอขมากรรมเขาเราก็ท่องพระคาถาพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมัจจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมัจจุติสัมพุทโธ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมัจจุติสัมพุทโธ กรรมดีวันนี้ขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี สวัสดีค่ะ